เห็นความรักฉันบ้างไหม
เฮ้ยวิดีโออัดเอาไว้
คิดถึงเพื่อนที่ไม่ได้มาเนาะ อย่าให้มาอย่าให้มาคิดถึงคิดถึง
เออ เอาขอเสียงหน่อยเร็ว
ไปเที่ยวทะเลกัน
เฮ้ย กลับไปเล่นที่บ้านเลยป่ะ
อยู่แดนอีสา
เออ
นถิ่นกันดารที่เขาดูแคลน จากไกลไปหากินต่างแดน
เดี๋ยวพรุ่งนี้หายป่วยพรุ่งนี้หายป่วย
อะไรแดนมันจะต้อง
เอาแล้วเอาแล้ว
ละบ้าน วันเล่
เอ้า
มีต่อไป
ท่าเดิมเลยดีกว่าเหมือนในนั้น
เบิร์ด
ไป คงพนา
เปลี่ยนท่าบ้างนะ
ไม่ได้จากใครไป
แสดงว่าทำกันบ้านมาเยอะเนี่ย
เลย
รู้หมดเลย
แม่ หัวไหล
โอ้เที่ยวทบไทยใหญ่ ท้องต่อด้วย
เป็นเราไม่เป็น
ท้องต่อด้วย
วิดีโอวิดีโอ
อ๋อวิดีโอ มันมีแสงเหรอพี่
ฮะ
มันมีแสงเหรอ
ไม่เป็นไรมันเห็น
ไม่บอกพี่ลงเปล่า
เออเออไว้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาเอาแสงโทรศัพท์ใส่เข้าไป
เอาเอาเอาแฟลชช่วยเปล่า
เอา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 ไฟหน่อยไฟหน่อยขอไฟหน่อยดิ
ฮะ
ขอไฟให้หน่อย
แต่ไม่มีสปอตไลท์เดี๋ยวมองไม่เห็น
โอ้โหแบตแบตก็จะหมดสปอร์ตไลท์อยู่ไหนวะ
โอ้โหเดี๋ยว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 
ไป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 
เอาแฟนหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอาแฟลชด้วยหน่อยดิ
กำลังหาสปอตไลท์อยู่
เออ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นหน้าป่ะ
อ่านี่นี่นี่โอ้โห
อ่า
นะอ่าอ่านี่
อ่ะอย่าพี่ถ่ายผมแฟดตาม ไม่อย่าพี่ถ่ายผมแฟดตาม
อ่าเอา
ทางไหนทางไหน
เอาเอาเอา โอ้โห อ่า เอาหมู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 
อยากมีเรือสักลำจะพา
เดี๋ยวไปเปิดไปเลย
ที่กินจะแต่
เออ
ลอยล่องลำ
โอเค
ตามกา เวลาคืนแล เดี๋ยวสองทุ่มนะครับให้มาเล่าเลยนะรู้จักกันยังไงเบิร์ด ไม่จำได้อยู่ โอ้โหไม่มีรู ไม่เสียบแล้วรูเต็มหมดเลย แม่ดับดับดับ ฝั่งนี้เหลืออีกรูครับ อ่ะตรงนี้เหลืออีกสองรูครับ เสียบให้เต็มๆนะครับ
จน
วิดีโอวิดีโอ
ใจไม่เข้มงานเข้มแข็ง อยากมีเรือสักลำ ที่คิดจะแต่ง ลอยล่องตามนาวา ให้ป่าอิจฉา เวลาคืนแลง
อ่าสองทุ่ม
สองรองสักที คนดีก่อนที่จะจากไป พี่จากน้องไป น้องเอ๋ยเสียได้กังวล พี่จะอุทิศตน
อ่ะโยกหน่อยโยกหน่อย อ้าวอ้าวอ้าว
เรือเที่ยวเราค่อยแยก แต่ว่าแต่ที่เขามีโปรแกรมว่าจะไปน้ำตก
จำออนได้เลยท่าเนี่ยเมา
ไอ้คอสโปรเจกต์โค้ดที่อยู่ไหนวะ
เจ็ดน้อย
โค้ดเขาบอกว่าอยู่แถวไอ้มวกเหล็ก มวกเหล็กนะ
ไม่ถูกใจชาติ
ระยะ
วิ่งอะไรเงี้ยมันสบาย พันร้อยไปวิ่งในเมืองไม่ได้นะ ร้อนแล้วดับร้อนแล้วดับ มันมีเซ็นเซอร์ ใช่มีเซ็นเซอร์ถ้าร้อนปุ๊บดับ
โอ้โหมีหมดเลย
เอามาไป มันไม่มีทางออก ก็ปิด ง่าย มันดึงเข้าไปเนี่ย ใช่ไม่เข้าแล้วคือคือพอเรากดมันก็จะเข้าไปอย่างเงี้ยเป็นเกลียวอ่ะ เออแต่ถ้าเกิดว่า
เข้าไปลงล็อก
ใช่
ผ่านมานานจนวันนี้ มีกีตาร์ตัวเก่าๆ ยืนกีตาร์ตลอดคืนความสุขของผู้ฟังผู้ชมผู้ดู เป็นกีตาร์กีตาร์จริง
คือคุณชอบคนติดขา ลงทะเลพัดเรื่องราวทะเล ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ใต้ทะเลเคยมีปะการัง
ในทะเลมีกุ้งหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่กิน ทะเล
รักบ่พา พาใจข้าเศร้าหมอง บางครั้งจะ ให้ใจฉันสุขสันต์ เมื่อมีรักไม่จริงใจต่อกัน ทุกคืนวันผ่านมาฉันฝันไกล รักคือดวงจันทร์ รักคือตะวัน รักคือไฟอันร้อนแรงไหลจุดหมาย แต่รักฉัน
แล้วก็มีโอกาสได้เจอพี่หมอวันนั้น งานวันเกิดของพี่นิวัฒน์เขา ก็โอเคก็เห็นว่า เออ ยังมีคนขี่อยู่ เราก็เอออยากจะมาขี่ด้วย แล้วก็ติดต่อไปทางพี่เล็กทางไลน์นะครับ พี่เล็กบอกว่าให้ให้เขาเข้ามาโพสต์ในเว็บเอ่อใน Facebook เนี่ยครับก็เลยเข้ามาโพสต์แล้วก็ทักในไลน์
โหนพรนพรนพรหลบมาตรงนี้ก็ได้มันมันสะท้อนพอดีเลยนั่นแหละ
ไม่จะพูดถามอะไรรู้ไหม ลืมถามนิดเดียวตอบเยอะชิบหายลืมคำถามเลยโอเคแล้วรู้สึกไงรู้สึกไงรู้สึกไง
อ๋อก็ดีครับก็ดูกันเองมันคนเราไม่สามารถประเมินจาก
เออ
จากอายุได้นะครับ
ไม่น่ารวมตัวมาเลย
ทำไมพวกคำแก่ชิบหาย
ผมไม่น่ารวมตัวมาด้วยเลย
โอ้แม่งประเมินจากอายุโอ้โห พี่ปองครับ
ไม่ไม่แต่ว่าเคารพครับเคารพทุกคนครับผม แต่บางครั้งก็แค่แบบ
พี่พี่